สวดมนต์ทำไมทำไมต้องสวดมนต์ไม่สวดได้ไหมเคยรู้ไหมบทสวดแปลว่าอะไร นะโมตัสสะนะโมตัสสะนะโมตัสสะเงี้ยนอนคือทำทำไมฮะสวดมนต์เนี่ยมันไม่ได้เป็นของดั้งเดิมจริงคนที่มาถกเถียงกันอยู่นั่นแหละว่าโอ้แต่เดิมมันไม่มีก็มันไม่มีไงแต่เขารู้ว่าคนเราโง่เกินไปจนกว่าที่จะแบบอยู่ดีมาเอาคำธรรมะหรือให้ทำสมาธิเนี่ยก็มีอุบายของครูบาอาจารย์เนี่ย มาให้เราสวดมนต์ถ้าสวดมนต์ต้องให้เกิดประโยชน์4อย่าง สวดมนต์แล้วต้องเกิดสตินะฮะ ไม่มีความจำเป็นต้องจำได้เวลาเราสวดเนี่ยเป็นภาษาแปลกๆใช่ไหม อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้ เรากำลังวุ่นวายอยู่ให้กลับมาที่บทสวดมนต์ อ๋อมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณะไม่รู้อ่านว่าอะไรไม่รู้อะใจเรามันอยู่อย่างนี้ ท่องรอบที่หนึ่งพระพุทธรอบสองพระธรรมมันจะอยู่อย่างนี้ถูกไหมเราจะมีสติอยู่กับสิ่งตรงหน้าเกิดสติแล้วมีสติต่อเนื่องยาวนานเพราะบทนะยาวชิบเลย สวดไปมันอะไรนักหนาแปลอะไรเราจะมีสมาธิกับสิ่งที่เรากำลังสวดอยู่เห็นไหมได้สติแล้วได้สมาธิเสร็จแล้วกำลังสวดอยู่เนี่ยมันลืมเรื่องราวชั่วครั้งชั่วคราวมันพักไว้ก่อนมัวแต่สนใจกับบทสวด มันเกิดความสบายใจใช่ไหมซึ่งความสบายใจเท่ากับบุญ บุญนั่นคือความสบายธรรมแล้วมันโล่งโปร่งสบายไม่รู้สึกต้องวิตกกังวลห่วงหน้าพะวงหลังเพราะว่ามันอยู่กับสิ่งที่มันสบายใจงั้นสิ่งที่สวดมนต์เนี่ยเกิดสติเกิดสมาธิเกิดบุญ เสร็จแล้วสวดไปเนี่ยรู้ด้วยว่ามันแปลว่าอะไรคุณจะสวดแปลไม่สวดแปลแล้วแต่ว่ารู้ว่าอ๋อพระพุทธเจ้าสอนว่าอย่างนี้ เจอเรื่องราวต่างๆเจอความโลภทำยังไงเจอความโกรธทำยังไงคือความหลงทำยังไงคำว่าพุทธคุณแปลว่าอะไรมีคุณสมบัติอะไรยังไงบ้างเรารู้เข้าใจความหมายอ๋อแปลว่าอย่างนี้นี่ก็เกิดปัญญา